ไปดูเรื่องของการส่งมอบอุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆหนูๆกันค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะจัดกิจกรรมภายใต้โครงการรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมส่งความรู้สึกถึงมือน้องค่ะส่งมอบอุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนแก่น้องๆหนูๆในจังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนายสุพิษพรอยู่ศรีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1เป็นประธานเปิดกิจกรรม CSR ภายใต้โครงการรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมส่งต่อความรู้สึกถึงมือน้องค่ะส่งมอบอุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนให้แก่นักเรียนโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1จำนวน4โรงเรียนด้วยกันค่ะมีโรงเรียนบ้านโดท่างามโรงเรียนบ้านหนองแวงโรงเรียนบ้านหนองตื่นและโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำค่ะ
โดยมีนายจำเนียนหานฟ้าเลื่อนผู้จัดการด้านความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมและประชาสัมพันธ์โครงการก่อสร้างทางรถไฟ นางสาวปลื้มจิตปะเสระกังผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำคณะผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียนทั้ง4โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารการดำเนินโครงการและแนวทางการพัฒนาโครงการให้กับกลุ่มนักโรงเรียนครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชนในพื้นที่ได้รับทราบตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้และมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัยนักเรียนเกิดจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีรวมทั้งเพื่อสร้างสัมพันธภาพตลอดจนทัศนคติที่ดีระหว่างโรงเรียนครูผู้ปกครองและชุมชนซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยในพื้นที่โครงการก่อสร้างทางรถไฟ การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้มอบอุปกรณ์กีฬาตลอดจนอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนเพื่อการเสริมสร้างแรงบันดาลใจ และก้าวเข้าสู่สังคมที่รักสุขภาพ ได้ฝึกทักษะการออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดและเติบโตเป็นเยาวชนที่ดีของสังคมต่อไปค่ะ
ค่ะตั้งใจฝึกฝนดีๆนี่เป็นนักกีฬาของอำเภอของจังหวัดได้เลยนะคะ
ค่ะ